ตาหน้าตั้งอยู่ก็มาเออ ชูจ่องมาหลูมาต้านหาเอาตาหน้าตั้งหลูมีดังปุกป้าผงจ้าปลาจีจนาสิเลกะหาตาหน้าตั้งหลูมาหลูมาต้านจีกันจีจ้องจีวัดจีวะ เออพุทธะคำท้าเป็นเจ้าธรรมะตลาตัวเจ้าแข่งขาตัวเจ้าย่อยาขีชาลิงาม ยามเดี๋ยวช่างอ่อนกันขึ้นมาย้อนเอาพ่อหนีกู้ถูให้บ่ได้กินได้อยู่ให้บ่อยู่ดีกินมันให้บ่เหตุการณ์ขึ้นใหญ่ ให้บ่มักมีดีเป็นก็เรียนช้างฉานมาในทำมาย้อนเอาแทงที่นายหมอนชูนาย ก็แม่นายหมอนชูเด็กปันพรดีถูกบอกที่นายปอไม่ลูกตั้งหอตั้งเงินตั้งเย เอานายกะวันตามือนาเฮ็ดสังควายชูเจียวต่อก่อทางก็ชูเจียวมันดูแจ้งควายเจียวยาตาแจ้งให้เจียวอ่องสองแจ้งให้เจียวเมียกสร้างก็ให้จันยันก็ให้คืนให้ได้กินเหลืองรูเหลืองกินอ่ำเชียงรูอ่ำเชียงกินอ่ำมุกเจ้าอ่ำย้อน วักปลาชายก็ให้มาวักปลากาก็ให้ได้เป็นคนจะได้ปัญญาปีอ่อนปียากมากมีเป็นก็เรียนชื่อสาให้ได้ชัดถาจากข้าวผงนาชัดเจก้นขอก้นยัน ผงนาชัดเจก้นขอก้นยันก้นมีสังก้นทุกข้าขันใจให้ได้ถูกจากข้าให้ได้ชัดถาให้ได้อยู่ได้จานใหญ่ๆนำนำให้เคยได้มากมีดีเป็นก็เรียนชั้นชา นานชาเป็นเจาวามาในนานจะจูลงหาป้าอาจูลงสิป้าเป็นมาจากเท่าไหร่ก็ให้เธอได้เตี้ยเตี้ยจุงจุงให้เธอได้ตัวตึกเชือกหอดก็ยันนี่ปานผ้าเจมีดิมผงแจ้งให้เปี้ยงกระเจย้อนนิ่มจริงจอนจอน คือไม้ย้อนเอาอายุอาชาคอะไรอยู่ขับกลางมันปานเฉยินยาวเป็นคนจะได้ปานในให้ได้เป็นเชพีก้นกว้างเอาร้องสามจวนชุ่มป้าเปลี่ยนมาอ่านตั้งข้าวอยากยาก วนหน้ามาจำให้คือได้มีเสพังมีสีชอพ่อเบิ่นคุณปีจิกจ้ารอป้าคุณก้นคงต่างคุณสังมังจีจ้างใจผินมีหันตา ชุกข้าพระวาสักสักอะไรเปี้ยจุงมากเหลืองนาเวินชัดเจเจ้างาป้าปานหยาดคำพระ ให้คือได้ตัวตึกเชกหวัดเกายันนิบานผ้าเจมียดิมผงเวียงเลี้ยวนั้นหง อะไรเอากินเอาต้านเปียการจุนจีเจดีหฐานกวนผ่านกวนมีหมูตั้งลงหรูทับทับอำถอยอำดาบ ตัวการนิบานผ้าไปหอดในให้คือได้รอดเสเพตามจามากับสามป้าเปสีป้ายันจูห้าป้าเปียเจ็ดป้าอุปาชิมหกให้มันตกอย่างไก่จูคิงติ้งไรอามาจำไก่ไก่อยู่จนาแสนหนึ่งให้เคยได้ลีจำดีให้ได้เช้าในเมืองผีหกปางเมืองช้างเช้าคงพี่ว่าขึ้นลงกลับเมืองกวนกามา ให้เคยได้เป็นจีอุกทายาจากบุรีสันเฉเงินแม่จัดเจ้าสัมภาคือร้องจะหมุนขึ้นมีเขามีเงินมีเจ้ามีตื่นมีสตางค์หักหอมเฮือน โจกาตั้งชุงชันจันเยเจเนกามารูปานิจามมันชัดขาวจัดเอาปัน อะไรเป้จุงปารามีเชป้าอุจจาสุรกองคุณเนเจ็ดป้าพอที่แปดที่ยามังกลาสามสิบเจ็ดป้าเปลี่ยนมาอย่าร้อยยานกูจากูจัดให้เมียให้ทอดให้เมื่อหนังกามชุดต้องรอด เจมันปิรกาชุงผงปีแจงเรียผงลุงจุงชามของจำทำเอ้เจ้าหัวปันธรรมา ให้เคยได้อมอ่านจานได้จางไข่จางนัดชุงมาโอวาตาสั่งตะเมียตาตูมึกตูเลิงตูให้ตูแก้มเอากูวันยำ ชูดอกก้องไปเคยได้ป้องพอชุมโตในอย่าเพได้หบปุ่มยันชักทางงากันหันกัน เจียมผีจามก้นจามชัดจามโยกาอันตริอาป้องมากวางตั้งลงให้ได้ปดผงลุ่มลุ่มชุ่มหายไว้มองเดียวพองเปลี่ยนพร จอมเปิงกามถูมาคานชูยันอย่างยันแจกเปิงกูช้ำกูยังยาเรตาให้ได้อยู่ในอายุวันนา สุขาปราปฏิภาณาโจหลงหาป้าอาโจหลงสิป้า เมื่อไรจริงจะยากคำช้าเป็นเจ้าลงมาโปปังปังเฮงในเมืองคำลงกี่ตุมัตตีให้เคยได้เกิดหกบันให้เคยได้จันหกมือ ให้จับกลางของนองกลางเฮอมือจอมชาเป็นเจ้าชัดเข้าเมืองคำมานิปานตัวก็เขาไปวัดนิพพานในเขาได้ถึงชานจันเยเจเนกามาดูป้านิจ้ามันเมียนะอย่าไปให้คือได้ทุกข้าขันใจอย่าไปให้ได้ผู้ได้ไม่ใจอย่าไปให้ได้ให้ได้ห้องในให้อย่าได้ผู้ได้ไม่ อย่าไปให้ได้ผีใจไม่ใจฉันให้ได้เปี้ยว่าเปี้ยจุงเตียนทนจุ่มจุ่มกูเตียนตั้นเปี้ยกลางใจหนังคือยิ่งอ่านนะให้เปี้ยจุ่มเตียนทนให้ตัวฮอดนิพพานช้ำชาติกัจเย็นให้ได้เปียวด้วยจานะให้ได้เปียวด้วยศีลาให้ได้เปียวด้วยภาวนาให้ได้เปียวด้วยอายุวันนาสุขาปราปฏิช้ำชาติกัจเย็นที่อ่ำเปียนำลู่อ่ำเจ้าอยู่กู้นั้นหลอดเพ่หลอดหลานเพ่ก้างหลานก้างกูก็กูก้นกูขุนกูนางกูเจ้ากูป้าเสกำได้จานนอสาธุสาธุ <laughs> จงมาหุยนะ
อันพี่น้องเขาเลยหันอยู่ย่ำพ้องต่อเหลียวในก็เป็นความไว้พระหยาดน้ำส่งยินเมตตาและความปันพรหลีลูกหลานกูเปิงเปิงในค่ะก็เตรียมก็เป็นเจ้าเตจินตาวานชูค่ะเนาะมันเจ้าก็ยามเตรียมปับดิกมาหลายปับเยาในค่ะ มันเจ้าก็ได้เก็บหอมตอมจู้เสร็จแล้วเตรียมมาเทียงนะคะอันนี้ก็ว่างขายเอาค่ะเนาะในเมืองใต้กูดีๆค่ะนะ ปับก่อนนาดีค่ะเนาะซื้อมาหรือมาอ่านมาพึกฮอไว้เปิดตาฮอปันลูกหลานในก็เข้มนะคะเพราะว่าหมอความไว้พระในก็กว่าซื้อในมาเสร็จแล้ว ยามมือดีกว่าจ้องนั่นก็อันเป็นกุ้นดุมเขาเนาะซื้อมาดูมาอ่านมาพึกเสร็จแล้วเอาไว้ไปพระนี่ก็เลยค่ะเนาะ แคมหนาขาวก็ซื้อมาปับในค่ะ อันเป็นปับเจ้าเตจินตาวันชูก็ขาวซื้อมาสิบไปค่ะเนาะตั้งลอกกี่กระเดียนเขาจะได้ซื้อมาไว้นำเจเมื่อหลายปีป่นมาในค่ะ